ทางอัสสัมชัญธนบุรีครับ สั้นครับ จุฬากรุงเทพครับ กัปตันทีมไซรอบประเทศ8ทีมครับรบกวนผู้บรรยายช่วยอธิบายหน่อย ถ้าให้ผมอธิบายสั้นๆง่ายๆก็ พิชยุทธ ยกมาแล้วได้จิ้มตรงนี้ก็เรียบร้อยครับครับ โอ้ได้เลงเลยครับจังหวะเปิดครับไม่มีใครมาบีบเลยครับทางด้านพิชยุทธครับโอ้โหแล้ว หมาป่าราชพฤกษ์กับปราการวิทยาครับนี่ ทางสองช่องทางนะครับ ใน YouTube Channel ของท่านที่ไปทำหน้าที่นะครับผมติดภารกิจนะครับ ต้องไป บินไปช่วยเหลือ ผมจะเคลียร์คิวทุกคิว เพราะผมชอบภาคเหนือมากทีเดียวเลยครับยานกิจ ตอนนี้กลายเป็นที่เข้ารอบครับ จริงๆก็เคยไปครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นกินกะเพราไก่ ก็เลยอาจจะไม่ได้ลิ้มรสเท่าไหร่3ก็มีถ่ายสนามเดียวเหมือนกันนะครับ วันนี้น้องยู15ก็สนามเดียวเช่นเคยครับ สักหนึ่งครั้ง อย่าเบื่อกันนะครับถ้าไม่ทราบก็เดี๋ยว จะ บอลย้อนมาครับ มองข้างหน้าครับเลขจาก GL Lottery ก่อนครับจะบินไปดูที่สนามเลยแอดจากสนามบินสุวรรณภูมิสมุทรปราการนะครับไปเมื่อสักครู่ที่พูดถึงโชต้า ก็ประสบอุบัติเหตุกับครอบครัวแล้วก็ ทางครอบครัวของโชต้าด้วยนะครับ แทนนะครับ ทางสองชื่อคาเดมี่ครับ ไปครับ ยิงครับเสาแรกไม่ได้ครับ
ว่ายังไม่เป็นสกอร์นะครับของ พยายามเล่นบอลกับพื้นนะครับ ไม่ได้ก็คืน กีฬากรุงเทพ กีฬาโลกครับแต่ว่าไม่หลงตามนะครับก็ยังขึ้นไม่ได้ครับ ดูนะครับแล้ว ทางด้านปลุก ทางด้านปลุกปัญญา ให้ย้อนหลังไปหน่อยครับ บอลทุ่มครับ ยิงแล้วเตะอัดเลยครับ มันไม่ได้ลุ้นอยู่แล้วครับหนึ่งน้องๆเองอาจจะเรื่อง แต่เพื่อนก็พยายาม คือจะเข้ามาแต่ว่ามันบอลค่อนข้างห่างนะ